สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะพามารับดูรับชมกับพระไม่มีชื่อแต่มีราคานะครับ จะมีอะไรบ้างไปรับดูรับชมกันครับ สมเด็จหลังตอหลวงพ่อเต๋พิมพ์ใหญ่ เป็นสมเด็จหลังตอเต่า เป็นสมเด็จรุ่นแรกของหลวงพ่อเต๋ เป็นพิมพ์มาตรฐาน มีลงในหนังสือทุกเล่ม สร้างราวๆปี 2500 มีด้วยกันหลายพิมพ์ครับ พระพิมพ์เศียรโล้นหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเนื้อดิน คนโบราณเชื่อกันว่าเรื่องร้ายกลับกลายเป็นดี มีเคราะห์ร้ายมาลายสิ้น ในสภาพที่สวยๆแชมป์ๆต้องมีหลักแสนครับ เบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ต้องบอกว่าเบี้ยแก้สำนักนี้ดังเป็นอย่างมากนะครับ หลวงปู่เพิ่มท่านเป็นศิษย์เอกหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พระเครื่องของท่านสร้างด้วยกันหลายรุ่นหลายพิมพ์ มีราคาไม่แพ้อาจารย์ของท่านเลยครับ แต่ละรุ่นแต่ละพิมพ์ แต่ละราคาก็แตกต่างกันไปครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน องค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ต้องบอกว่าหลวงพ่อแก้วท่านเป็นเบญจพระปิดตาของเมืองไทยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อผงจุ่มรักองค์หนึ่งหลายๆล้านบาทเลยครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วก็หลักแสนบาทครับ พระปิดตาสองหน้าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พิมพ์ณหัวเข่าเป็นพิมพ์สองหน้า หลวงปู่เอี่ยมท่านสร้างพระปิดตาไว้หลายรุ่นหลายพิมพ์เป็นอย่างมากครับ พระเครื่องที่ทันหลวงปู่เอี่ยมต้องบอกว่าแพงเป็นอย่างมากครับ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานวัดบางนมโค องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงปาจีน หลวงพ่อปานท่านสร้างพระเนื้อดินไว้หลายพิมพ์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็หลายรุ่นด้วย แต่ละพิมพ์ก็มีตั้งแต่หลักหมื่น หลายๆหมื่นบาทจนถึงหลักล้านบาทเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกออกในปี 2481 สร้างในยามศึกสงครามเพื่อไปแจกจ่ายลูกหลานชายฉกรรจ์ มีด้วยกันสองพิมพ์คือพิมพ์มือแปและพิมพ์กำมือ พระกิ่งพ่อพระไสยรุ่นแรก วัดโพชัยจังหวัดหนองคาย ออกในปี 2505 มีด้วยกันหลายหน้าหลายพิมพ์ ด้านหน้าพระพักตร์ขององค์พระจะฝังเม็ดทับทิมแดงไว้ทุกองค์เลยครับ พระนาคปกใบมะขามรุ่นแรกหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค สร้างราวๆปี 2517 มีด้วยกัน3เนื้อ คือเนื้อเงิน เนื้อทองแดง และเนื้อนวะ เป็นปกรุ่นแรกของหลวงปู่ศรี พบเจอน้อยนะครับ สวยๆองค์หนึ่งก็หลายๆพันบาทจนถึงหลักหมื่นครับ พระผงฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เป็นพระเนื้อผงรุ่นแรกๆของท่านครับ ออกในปี 2512 เป็นพระที่โคตรประสบการณ์ครับ ประสบการณ์เกินคำบรรยายจริงๆครับ โอเคครับ EP นี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ถ้าผมและแอดมินนำภาพพระใครมาลงโดยไม่ได้รับขออนุญาต ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ